และแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการนางงามไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับหากไม่มีเบื้องหลังความแข็งแกร่งที่สนับสนุนมาโดยตลอดของท่านผู้นี้ครับขอเรียนเชิญคุณวิชัยทองแตงประธานที่ปรึกษาบริษัท ที พี เอ็น Global ขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับ
วันที่เราไปต้อนรับโอปอลจำได้ไหมครับ วันนั้นมีประโยคอยู่ประโยคหนึ่งที่ผมพูดไว้บนเวที คือคำว่า Thainess ช่วยกันจำนะครับคำว่า Thainess มันคือองค์ประกอบทุกอย่างที่เป็นของคนไทย ทั้งชาติ ทั้งขนบประเพณีวัฒนธรรมความงดงามทั้งหลายทั้งปวง จะรวมอยู่ในคำว่า Thainess แล้วเชื่อไหมครับ Thainess นี่แหละ ที่จะสามารถก้าวข้ามกับดักแห่งรายได้ปานกลางของประเทศไทย วันนี้ทำบ่อใช่ไหม วันนี้โลกเดือดใช่ไหม วันนี้สิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษเป็นภัยอย่างรุนแรง แต่ว่า Thainess เท่านั้นที่จะข้ามไปได้ เราเชื่อมั่นในความเป็นคนไทยของเราหรือเปล่าครับ ถ้าเชื่อมั่นตบมือเลยครับ ดังๆ นี่คือความเป็นคนไทย ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นไทย และหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้สาวงามของเราเป็นที่ยอมรับไปทั้งโลกได้ วันนี้เราเริ่มต้นติดอาวุธให้กับสาวงามทุกคน นับจากนี้นะครับ ทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ทางด้านสามข้อสามเรื่องนะครับ เป็นเรื่องเดียวกันแต่เป็นสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง carbon neutralization เอาว่าเรื่องด้วยคาร์บอนนะนะ เรื่องที่สอง net zero เรื่องที่สาม negative carbon ทั้งหมดเป็นเรื่องเดียวกัน แต่นี่คือคำตอบของประเทศไทย นี่คือคำตอบของโลกใบนี้ว่าถ้าเราเรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงสามเรื่องนี้แล้ว เราจะก้าวข้ามทุกอุปสรรคเลยครับ วันนี้ติดอาวุธแล้ว แล้ววันนี้ผมพาอาจารย์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่อง carbon neutralization เลยนะครับ ดรก้องเกียรติสุริเยเอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่ คนนี้จะเป็นอาจารย์ที่สอนให้กับพวกเรา วันนี้เขาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ทราบตามข่าวกันหรือเปล่า ว่ารัฐสภาไทยเนี่ยประกาศตัวแล้วว่าจะเป็น net zero แห่งแรกของโลกในปี สองพันสามสิบสอง ทำโดยผู้ชายคนนี้ครับ วันนี้ประเทศไทยจะประกาศประกาศเรียบร้อยแล้ว ว่าเราจะจัดซีเกมในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ให้เป็นอีเวนท์ที่เป็น carbon neutral ครับทำโดยผู้ชายคนนี้ ประเทศไทยต้องก้าวไปข้างหน้าครับ แล้วสิ่งแวดล้อม ที พี เอ็น จะไปสู่ global ได้ ต้องเข้าใจคำว่าสิ่งแวดล้อม ต้องเข้าใจสามประโยคนี้ เพราะฉะนั้นขอประกาศณที่นี้เลยว่าทุกก้าวย่างของ ที พี เอ็น จี จะไปพร้อมด้วยองค์ความรู้เรื่อง Carbon Neutralization Net Zero และ Negative Carbon ครับช่วยขอให้กำลังใจสาวงามของเราทุกคนนะครับ ทุกรุ่น ทุกกลุ่ม ทุกภาคส่วน เราจะเติบโตไปด้วยกัน ภายใต้ name ที พี เอ็น Global ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณวิชัยทองแตงนะครับ ประธานที่ปรึกษาบริษัท ที พี เอ็น Global นะครับสำหรับการ